คราวที่แล้วที่ทางตูนวีแกนได้ไปรีวิวตลาดจีนชากแง้วพัทยา มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเยอะมากนะครับ แต่ว่ามีหนึ่งใน เอฟ ซี ที่น่ารักที่ตกหล่นไปนะครับ ก็คือคุณพ่อที่แบบว่าต้องคอยดูแลคุณลูกที่แบบว่าเป็นขาพิการขาเทียมแบบนี้นะฮะ เป็นขาที่พิเศษสำหรับใจตูนมากๆเลยนะครับ ผมจะบอกว่าเคสเนี้ยปล่อยหลุดมือไปไม่ได้เลยนะครับ คอมเมนต์คือแบบน่ารักมาก แบบน่ารักขนาดไหนคุณลองไปอ่านดูได้เลยฮะ นี่เลยครับผมตามนี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะทำการนำทีมงานพาไปเซอร์ไพรส์คุณลูกถึงที่บ้านเลยนะครับ จะเป็นไงไปรับชมกันเลย
วันนี้ โจเซฟรู้ใช่ไหมว่าทำไมเราถึงไป เพราะว่าคุณพ่อเขาเจอเราที่ชากแง้วแล้วคุณพ่อเขาก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของเราด้วย ดีไม่ดีคุณพ่อเป็น big fan ไม่ใช่คุณลูกอ่ะ การที่จะทำให้คุณพ่อชุ่มชื้นหัวใจที่สุดอ่ะ เราก็ต้องเล่นกับสิ่งที่เขารักที่สุดก็คือคุณลูกเขานั่นแหละ คุณพ่อถึงจะใจฟูที่สุด วันนี้เขาไม่ได้มีโอกาสในการถ่ายรูปกับเราคราวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆที่สุดเลยอะไรอย่างนี้เลย
เอ่อน้องเขาอ่าไม่มีขาสองข้างครับใช้ขาเทียมในการเดินสองข้าง
อืมนั่นแหละคือขาพิเศษ ขาพิเศษเนี่ยคือคนทั่วไปอ่ะเข้าไม่ถึงน้องเขาหรอก
ต่อให้เขาพูดว่าเข้าถึงแค่ไหนมันก็
เข้าไม่ถึง
มัน เข้าไม่ถึงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเป็นจริงๆไง
ใช่ คือคนที่ต้องการที่ต้องได้ความรักอะมากกว่าคนอื่น เราต้องให้ความรักกับคนประเภทนี้มากเป็นพิเศษ อยากจะโตมาอย่างมีคุณภาพในสังคม แล้วก็ได้เรียนรู้โลกใบนี้อย่างเต็มที่
ครับ
โลกใบนี้ ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอก สิ่งที่พี่จะให้เขาในวันนี้นะ
ครับ
คือสิ่งที่ที่พี่ไม่มีทางได้ในวัยที่พี่เป็นเด็ก ความฝันที่พี่อยากได้ในตอนเด็กๆ ซึ่งพี่ไม่มีทางที่จะได้เพราะว่าพี่จนมาก
อืม
วันนี้พี่จะให้เขาเหมือนทำให้พี่สมหวังในวัยเด็กด้วยในวัยเด็กอะโจเซฟรู้ป่าวว่าพี่ขอตังค์จากที่บ้านนะสามบาทนี่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วในบางครั้งคุณแม่ก็จะให้บาทซ้ายหรือบาทขวา
ครับ
สิ่งที่พี่อยากได้ตอนเด็กๆก็แค่แบบคุณภาพชีวิตที่เป็นเหมือนเด็กทั่วไปอะได้จอยกับสังคมที่ยังไม่มีโอกาสอย่างนั้นเลย ขนมนี่คือแบบวางแผนกันนานมากเลยกว่าจะได้กินขนมแค่ชิ้นเดียวห่อเดียว เลิกเรียนมาต้องไปขูดคุ้ยถังขยะหาเก็บขวดเก็บอะไรไปขาย เพื่อไปซื้อขนมบางทีไม่ถึงนะมีมีเงินไม่ถึงพ่อค้าเขาก็ใจดี บางทีเขาก็ตบๆให้เราแบบเอาแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยหนูอยากเอาลูกอมไปอีกอีกกี่ชิ้นหนูก็หยิบไปเลยอย่างเงี้ยพี่เคยมี moment นั้นมาก่อนนะมันสวยงามมากเลย moment แบบเนี้ยแต่ตอนนี้พี่ถ้าเทียบกับในอดีตใช่ไหม
ครับ
พี่เหมือนคนที่เป็นมหาเศรษฐีเลยอะ ในตอนที่เรามีแล้วอะเราไม่เคยลืมวันที่เราไม่มีเลยนะ
ครับ
เราก็จำทุก moment ทุก feeling ทุกความรู้สึกของเราได้ทุกมิติทุกองศาและไม่เคยลืมเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเจอใครแบบเนี้ยเราจะเข้าถึงเข้าซึ้งความรู้สึกของเขามากๆเลยว่าพี่เองพี่ก็ประสบความสำเร็จมาได้จากการที่พี่มีไอดอลแล้วมีคนที่ชอบเหมือนกันนะแต่ทีเนี้ยมันรู้สึกดีมากที่เราได้กลายเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจของใครสักคนนะเราอยากจะเป็นซูเปอร์ไอดอลครับไอดอลในฝันนะที่พี่อยากเป็นแล้วตอนนี้พี่ได้มีโอกาส ที่พี่จะเป็นละพี่ได้หัวโขนที่ชื่อว่าแชมป์โลกมาอยู่ในหัวพี่ละแล้วพี่จะเป็นพี่จะทำให้มันดีที่สุด เดี๋ยวจะเป็นไงวันนี้เดี๋ยวไปดูดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะไปซื้อของแล้ว
นี่ก็เป็นของที่เราไปซื้อมาข้างในนะครับ
เซอร์ไพรส์ทั้งคุณพ่อด้วย
อ่า
อ่า แล้วก็คุณน้องด้วย
มีกวางด้วยนะเอาให้น้องขี่ไปโรงเรียนนะครับล้อเล่นนะฮะ
อืม เล็กๆน้อยๆครับผมอือหือ
อ่าเล็กๆน้อยๆอันนี้เรากำลังโทรหาคุณพ่อน้องอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาพ่อน้องก่อนแล้วก็ค่อยไปเซอร์ไพรส์น้องที่บ้านเนาะตอนนี้ยังโทรไม่ติดนะฮะผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งแน่นอนใช่ผมก็อยากได้นะตอนเด็กไม่เคยมี moment ดีๆแบบนี้เลยไม่ติดนะครับคนแต่ว่าเราก็จะไม่ลดละความพยายามนะเราจะโทรหาตลอดนะครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งไม่ติดนะครับเรามาดูกันว่าผมจะโทรติดครั้งที่เท่าไหร่นะฮะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับคุณพ่อครับตอนนี้ใกล้ถึงที่คุณพ่อกำลังกลับหรือยังครับ
ครับ อ๋อ ยังครับ ผมอยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณสามกิโลครับ
ประมาณห้านาทีน่าจะถึงนะฮะโอเคได้ได้ครับ อ๋อโทรมาแล้วครับนี่นี่นี่พอดีเลยกำลังจะพูดเลยฮัลโหลครับคุณพ่อ
ครับ
ครับตอนนี้อยู่ตรงไหนครับผมตอนนี้อีกประมาณหนึ่งนาทีน่าจะถึงครับอ๋อคุณพ่อเดินมาอยู่ใช่ไหมครับอ๋อเจอเจอแล้วครับเจอแล้วครับโอเคนู่นนู่นนั่นคุณพ่อนะครับ
ครับตรงนี้เลยครับ
ถึงแล้ว
อ่า
โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อืมครับ
ครับ
มากขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับผม
น้องเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
อ่า
อ๋อครับ
มาจาก
ครับผม
มาจากชายหาดเขาไปทานข้าวมาเขาอยากไปนั่งวาดรูปครับ
อ๋อ
ออกไปนั่ง
เขาจะ
อ๋อ
วาดรูป
ชอบนั่งวาดรูปที่ทะเลครับแล้วก็เลย
อืม
ครับ
ก็เลยพาเขาไป
ครับผม
อาทิตย์หนึ่งนานๆทีบางที
อืม
อืม
สองเดือนไม่ได้พาไปเลยเขาชอบทะเล
ครับผม อืม
ตอนแต่ตอนช่วงที่เขาป่วยเขาไปบ่อยมาก
อืม
อืม
ครับ
แต่พอเขาป่วยพอถูกตัดขาแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปเลย
น้องเป็นอะไรนะครับผม
เป็นลองโควิดครับลองลองโควิดในเด็กมิดซีครับโควิดเนี่ยเป็นแค่สองวันแล้วก็หาย
ครับผม ครับผม
หายไปผ่านไปเดือนครึ่งหัวใจล้มเหลวไตวาย
อ่าฮะ ครับ
น้ำท่วมปอด
เข้าไปกันดีกว่าครับ
โอเค
ได้ครับได้ครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่า
หนูขาสวย
<laughs>
เจอกันแล้วนะคะ
เขินหรือเปล่าเนี่ย
ดีใจ คืน
เขินน้องเขินน้องเขินดีใจ
ดีใจ
น้องน้องเคยออกทีวีด้วยเหรอครับ
วัน ก็ตอนที่เขามาฝึกเดินอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับผม
แล้วคราวนี้เราถ่ายลง TikTok นั้นยอดวิวเขาไปเจ็ดแสนแปดแสนทางทีวีช่องสามสิบหกอ่ะเขาเห็นเขาก็เลยเอาไปทำข่าวตอนช่วงนักคอมเสียพอดีข่าวนักคอมดังกว่า
อืม ครับผม ครับผม อ๋อจังหวะจังหวะเดียวกับที่ฝาแฝดผมไปเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่ครับ น่าน่าจะครับ
ฝาแฝดผมเป็นตัวเดียวกับนครเลยครับอืม
วัคซีนในเด็กเขาไม่มีเขาเลยเป็นคนที่โชคร้ายหน่อยคือมันอักเสบภายในอักเสบแบบหนักรุนแรงมากครับก็คือหมอบอกว่าเขาเป็นมากกว่าเด็กปกติห้าสิบเท่าครับเขาจะใช้แค่ใช้ยาแค่ห้าสิบกรัมต่อเด็กคนหนึ่งแต่คนนี้ใช้ห้าร้อยคุณพ่อน่ะติดตามพี่ตูนเพราะว่าเขาต้องกายภาพออกกำลังกายแล้วคราวนี้
ครับผม อืม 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 ครับผม อืม
คุณหมอบอกว่าถ้าหลังเขาไม่แข็งแรงพอเขาจะยืนไม่ได้เขาออกกำลังกายแบบหนักมากช่วงที่เดินได้นี่ก็ต้องเดินไกลหมดเดินออกกำลังกายหลังบ้านในวันละสองกิโล
อืม โอ้
ใช่ตอนนี้เดินขึ้นบันไดชั้นสี่วันละสามถึงสี่รอบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเรียนอย่างเงี้ยครับลงมาทานข้าวอะไรตอนนั้นเขาผอม
ครับผม อืม ครับผม
แล้วคราวเนี้ยพอพอป่วยเขาเขากินยากดภูมิมันก็เลยทำให้เขาเริ่มอ้วนขึ้นเหมือนกับยากดภูมิมันทำให้เขาทานเยอะฮอร์โมนเขาก็พุ่งขึ้น
ครับ อืม อันนี้ถึงถึงตรงไหนนะครับ
ถึงตรงนี้ครับ
ถึงตรงนี้
ใช่ครับสองข้างเลย
สองข้างถึงอ๋อครับผม
ใช่ครับก็คือเท้าอ่ะ
อืม
เหมือนกับว่าหัวใจเขาเต้นเบา
ครับผม
เต้นแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บีบเลือดได้แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คราวเนี้ยื
อืม อ ม
ปลายมือปลายเท้าเขามันจะเริ่มตายหมอเลยจำเป็นต้องตัดขาถ้าไม่ตัดคือไม่ไม่รอดชีวิตตะกอนเลือดที่เสียมันจะพุ่งเข้าหัวใจนิ้วดำหมดเลยครับตายหมดเลยอันนี้หักออกเล็บก็คือดีดที่ดำๆดีดออกแต่หักเป็นไม้เลย
อืม ครับ อืม
<laughs> ก็คือแบบว่าแต่หัวใจมันอ่อนแรงแล้วก็คือเหลือแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมอก็เคย
อืม ฟังที่แรกนึกนึกว่าเป็นเคยเป็นเหมือนผม
ไม่ไม่ไม่
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าผมก็
ครับ
ผมก็ตายไปแล้วรอบนึงเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ
อืมอันเนี้ยก็คือหมอบอกว่าถ้าหัวใจเขาเต้นผิดจังหวะหรือว่ากระตุกมีโอกาสที่จะไปเลยอัดยาเพื่อที่จะให้ยาแก้ลดอักเสบให้ลดอักเสบลงแต่ว่าก็คือต้องฟอกไตเอาเลือดเข้าตู้ฟอกแล้วก็กลับมากลับมารักษาตัวเอง
ครับ อืม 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 ครับผม ตอนนี้ตอนนี้ทุกอย่างปกติหมดไหมครับ
ตอนนี้เหลือหัวใจก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหมอจะเฝ้า
ป๊าป๊าหนูกินยายัง
จะเฝ้าดูเรื่อย
อืม อืม
หนูกินยายัง
ๆยังเดี๋ยวรอแม่ก่อน
อืมเพื่อนหนูเป็นไงบ้างคะที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะมีคนให้กำลังใจหนูเยอะไหมคะ
<laughs> เพื่อนหนูเป็น เพื่อน
มีค่ะ
เพื่อนน่ารักมาก
ก็คือก็คือเพื่อนก็รับรู้ว่าตั้งแต่ก่อนเป็นโควิดอีกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับวันที่เขาจะไปโรงเรียนวันแรกเราก็เป็นห่วงเนาะ
อืม
เพื่อนน่ารักมากเพื่อนมาวิ่งมารับเขาเลยแบบ
อ
คือเราเรื่องราวระหว่างปีที่เขาเสียขาไปคือเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับเขามากที่เขายอที่เขาเสียขาไปอะครับ
ื ม ครับผม
คือเป็นโรงเรียนคือเป็นโรงเรียนที่มีความสุขของเขาเลยเขาไปโรงเรียนทุกวันเขาดีใจที่ได้ไปโรงเรียนเลยมันจะไม่ค่อยระบายอากาศอันนี้เป็นซิลิโคนมันจะเป็นซิลิโคนข้างในทำให้อกข้างในมันก็จะมีเหงื่อเงี้ยครับก็ต้องถอด
อืม อืม
มันจะอับเนาะ
ก็พ่อก็จะไปดูตอนตอนกลางวันอย่างเงี้ยครับไปถอดครึ่งวัน
อืม
ยังโชคดีหน่อยที่ว่าโรงเรียนเขาเขาก็อนุญาตให้เราเข้าไปดูเดี๋ยวเนี้ยเขาต้องเดินลงมาทานข้าวเราก็ต้องพาเขาเดินลงมาแต่พ่อ
ความรู้สึกของหนูกับขาเป็นยังไงบ้างคะ
หนักค่ะ
รู้สึกหนัก
<laughs> ข้างละกิโลครึ่ง
<laughs> ข้างละโลใช่ไหมครับผมอืม
โลครึ่งกับรวมกันสามกิโลสองข้าง
อ๋อมันต้องใช้ต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวตัวงัดขึ้นใช่ไหมครับเหมือนเหมือนเหมือนเราใส่รองเท้าหนัก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือตรงตรงข้อเท้าเราไม่สามารถขยับได้
อืม ครับผม ข้างละโล
ก็คือใช้กล้ามเนื้อมัดเนี้ยล้วนๆคือกล้ามเนื้อมัดมัดข้างล่างนี้ไม่ได้ใช้แล้วใช้คือใช้ได้น้อยก็คือต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนส่วนนี้แล้วก็หน้าขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรไหมตอนเนี้ยพี่ถามตรงๆตอนนี้รู้สึก
หนูเสียใจไหม
อืม
ไม่ไม่เสียใจแล้วตอบตอบพี่ตูนหน่อยค่ะอายเหรอ
<laughs>
อายพี่ตูนเหรอ
ไม่ต้องอายพี่นะพี่คนธรรมดานะครับ
อายนายไม่ ก็ตอนนั้นอะป๊าป๊าตามติดตามพี่ตูนนะหนูถึงฝึกร่างกายหนูขึ้นมาเดินได้
หิวน้ำเหรอคะ
หิวน้ำ
หิวน้ำนะอ่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนผลการเรียนหนูเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ยังไม่ได้สอบ
ยังไม่ได้สอบอ๋อหนูเพิ่งเข้าไปเรียนใช่ไหมคะ
ปสองอะค่ะ
อยู่ปสองแล้วใช่ไหมคะหนูหนูชอบไปวาดรูปเหรอคะเห็นคุณพ่อบอกวาดเก่งไหมเอ่ย
วาดเก่ง
อันแหละอ่า
วาดเก่งด้วย นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วหนูอยากได้ของขวัญอะไรไหมคะเนี่ย
ยัง
ยังเลยครับ
ยัง ถอด
ตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ ถึงถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เออประมาณครึ่งหน้าแข้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ถอดได้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ถอดดูนะ อันเนี้ย
ถ้าเป็นอย่างนี้
ตรงเนี้ยจะเป็นเหล็ก
อ๋อนี่ไง ผมจับแบบนี้เลย
แกนเหล็ก
มันรู้สึกว่ามันเหล็กมัน
ใช่ครับ ใช่ ตรงนี้จะเป็นแกนเหล็ก
อืม
แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อฟองน้ำนุ่มๆ เคลือบทำให้เป็นรูปขาเฉยๆครับ
อืม
เป็นเบ้าที่เขาเรียกว่ามันเป็นไฟเบอร์กลาส
อื
ใช่ครับ จะหนักเท้าก็หนักมาก
ม
เท้าก็คือเป็นเท้ายางแล้วก็เป็นไม้
บิดอย่างนี้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะหนูอยากมีภาพจำไปตลอดชีวิตไหมคะ ชีวิตของหนูหนูอย่าลืมพี่นะ
อย่าลืมพี่ตูนนะ
ห้ามลืมพี่นะ
<laughs> โอเคนะ
หนูต้องจำไว้นะว่าครั้งหนึ่งพี่เคยมาทำแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะ
ให้กำลังใจ
หนูต้องมีกำลังใจในการโตขึ้นมาเป็นนางฟ้าเป็นแรงบันดาลใจใครได้อีกหลายคนเลยนะคะ
ครับ
โอเค วันนี้ผมมีของที่เตรียมมาให้ทั้งคุณพ่อด้วย แล้วก็คุณลูกด้วยคุณลูกก็จะได้เยอะหน่อย
แล้วก็ให้น้องด้วย
เพราะว่าถ้าจะเอาใจคุณพ่อเนี่ยก็ต้องเอาใจคุณลูก โอเคครับ
ใช่แล้ว
อืม
หัวใจของคุณพ่อคืออยู่ที่เขา
งั้นรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับได้
นี่ครับผม
เหนื่อยเหนื่อยแย่เลยนะเดิน
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ อันนี้ให้คุณพ่อก่อนเลยงั้น
ครับขอบคุณมาก
อันนี้ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ
ที่เหลือ อ่าไปของน้องนะ
นี่พกข้าวหลามหนองมนมาให้ด้วยนะ
มา
<laughs>
สรุปว่าเราเอาของที่น้องเขาชอบที่สุดมาให้
คือเหรอ ใช่ครับ
เออ
โดยบังเอิญด้วย
เขาเพิ่งบอกพ่อเมื่อเช้าเนี่ยว่าป๊าป๊าเอาต้นคริสต์มาสเรามาตั้งได้แล้ว
อื
โอ้ดีใจจัง
ม
ใช่ครับ
เลยอ่ะเออ
คราวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะถ่ายรูปตอนตั้งต้นคริสต์มาสเสร็จ
ได้
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
นี่ตัวเล็กยิ้มเลยนี่
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแต่หนูรับขนมก่อนเลยนะคะ นี่เลย
อ่ะหนูยืนก็ได้หนูยืนก็ได้
ยืนได้ไหมคะอ่าอุ้ยปกติครับผม
นี่ยืนได้นี่ ได้ครับ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้หนูนะครับผมนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ด้วยของหนู
โอ้ย
อ่า ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้ด้วยนี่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 
ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ทั้งหมดเลย
นี่ทั้งหมดเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ เอาไปกินให้อิ่มหนำสำราญนะ
โอ้
แล้วก็วันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วมันบังเอิญมากเลย พี่มีต้นคริสต์มาสมาให้
ใช่ได้ข่าวว่าคุณพ่อบอกว่าหนูอยากได้
แล้วก็
หนูอยากได้พอดี
พอดี
หนูอยากได้ต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้พี่ไม่ได้แค่เอามาให้เดี๋ยวพี่จะมาติดตั้งให้ด้วยเลย
จะเป็นช่างติดให้ด้วย
ใช่ แบบ แบบสมบูรณ์ perfect เลยนะคะ มาเผื่อในอนาคตหนูกลับมาดูคลิปนี้นะ ตอนหนูยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่ ในอนาคตหนูยี่สิบกว่าแล้วหนูย้อนกลับมาดูได้นะเนี่ย นี่น้องกวางต้องมาแล้ว น้องกวาง น้องกวาง ที่แรกพี่จะเอากวางตัวใหญ่กว่านี้ครับแต่ตัวกลัวกลัวตัวมันใหญ่กว่าต้นไม้
กวางตัวนี้เอาไปนอนด้วยไม่ได้นะเดี๋ยวขนมันทิ่ม
เดี๋ยวคันนะ
<laughs>
ใช่
รู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขอะ
อ่าโอเค
นี่
พี่เชื่ออะไร
อืม
เป็น feeling ที่พี่อยากได้ตอนเด็กๆด้วย
ไม่ใช่ไหม ครับ
อืม
คำว่ามีความสุขของเขา พ่อเพิ่งได้ยินปีนี้
ครับ
คือหลังจากที่เขาถูกตัดขาเขาไปไหนไม่ได้แล้วพ่อ
อืม
พอเขาเดินได้
ครับผม
เขาไปนู่นไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย คำว่ามีความสุขของเขาไม่ใช่แค่พูดว่ามีความสุขแต่มันออกมาในใจของเขามันออกมาจากแววตาของเขาจริงๆครับวันวันเนี้ยเป็นวันที่เขาบอกว่าเขามีความสุขนั่นคือออกมาจากใจจริงๆของเขาครับ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ครับ
ดูออกเลยฮะน้องอยู่ความหม่นหมองเกี่ยวกับเรื่องของตรงขาพิเศษมานานแล้วอืม
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่ครับทุกครั้งที่เขาเห็นขาเขาก็จะบอกว่าคิดถึงขาเก่าหนูจังเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอเขาใช้ขาเนี้ยเดินไปไหนมาไหนได้เขาพูดว่าเขามีความสุขแล้วแววตาพ่อรู้เลยว่าเขามีความสุขจริงๆครับแล้วทุกคนที่พาเขาไปที่ไปกับเขาอะ
อืม ครับผม อืม อืม ครับผม
รู้สึกได้เลยครับอย่างพ่อเนี่ยพ่อก็ปาดน้ำตาเลยครับปู่กับย่าพาไปเนี่ยทุกครั้งกลับมาเขาก็จะมานั่งกอดกัน <sighs>
อืม ครับ ดีใจด้วยนะครับได้ฉลองของขวัญปีใหม่วันนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ตูนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีเลยนะครับ อืมยินดีมากๆเลยครับ หนูมายืนตรงนี้หน่อย ขอบคุณด้วยนะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนนะครับผม หนูโตมาหนูเป็นคนพิเศษนะ หนูรู้ไหมครับ อืม ไม่ได้โตมาเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะ
<laughs>
หนูโตมาหนูกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนด้วย ยิ้มเยอะมีความสุขเยอะนะครับ
ค่ะ
พี่คาดหวังในความรู้สึกของหนูนะ ห้ามทุกข์ห้ามเครียดห้ามเศร้าห้ามอะไรทั้งนั้นนะครับผม
อ่า ใช่
อืม
<chuckles>
หนูมีความสุขเวลาหนูหนูมีรอยยิ้มอ่ะ คุณพ่อหนูอ่ะยิ้มไปอีกพันเท่าเลยรู้ตัวไหมคะ
ใช่แล้ว
อื
รู้
ม ตามนี้นะ สัญญากับพี่นะ
<chuckles>
ห้ามเครียดนะ ห้ามเศร้านะเออ
ขอบคุณ
สัญญากับผู้ชมด้วยนะ อ่า มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชมทางบ้านไหมคะ หนูจะไม่เครียด บอกอย่างนี้ได้ไหมครับ
หนู
หนูจะไม่เครียด
คุณพ่อป๊าป๊าเคยบอกหนูว่ายังไง
อืม
เวลาหนูท้อ
อืม
คำว่าอะไร ที่หนูที่หนูต่อสู้มาถึงทุกวันเนี้ย คำว่าอย่าหยุดสู้จำได้ไหมอืมเขาจะใช้คำว่าอย่าหยุดสู้เพื่อที่จะสู้แม้แต่ตัวเองเจ็บแค่ไหนเขาก็จะบอกว่า
อืม
อย่าหยุดสู้นะป๊าป๊าใช่ครับเขาเจ็บมากขา
อืม อืม
ขานี่เขาของเขาเป็นขาตัวที่สามสองตัวที่เปลี่ยนไปคือเจ็บมากเจ็บจนแบบร้องไห้อะไรเงี้ยครับเหมือนกับเป็นช่างซ่อมขาไปเลยคือปรับขาทำทุกอย่างครับจนเขาเดินได้แล้วก็ฝึกกายภาพกายภาพก็หนักมากกายภาพสามเดือน
อืม เจ็บจนร้องเลย ครับผม อืม อืม
ใช่ครับต้องออกกำลังกายแบบเหงื่อโซกทุกวันกว่าจะได้ไปโรงเรียนเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
บางทีพี่ตูนก็คิดเหมือนกันนะ เอ๊ะ วันนี้พี่จะเอาของมาให้แล้วหนูจะรู้สึกชอบไหมเนี่ย มีขนมมีอะไรมาให้หนูกิน
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้ค่าขนมน้องเขาเพิ่มด้วยดีกว่า กินขนมที่หนูอยากกินนะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรก็ได้นะคะสบายๆไม่ต้องซีเรียสเด้อครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาพี่ก่อนหน่อย
<chuckles> ครับ
ขออนุญาตก่อนนะครับอืมแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วครับ
<chuckles>
ที่ได้ที่ได้มาทำอะไรแบบนี้ครับทีนี้ขอบคุณคุณพ่อด้วยที่ให้ผมเลื่อนคอมเมนต์พยายามจะเลื่อนดูคอมเมนต์ครับว่าเอ๊ะเราตกหล่นหรือเราต้องปรับปรุงตัวเองอะไรไหม
ครับ ครับเป็น ครับ
แล้วไปเห็นคอมเมนต์ของคุณพ่ออยู่พอดี
ครับ
ที่แบบว่าเอ่อมัวแต่ดูแลลูกอยู่เลยเข้ามาถ่ายรูปด้วยไม่ได้
ครับใช่ ใช่ครับ
ผมมองข้ามความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เลย
<chuckles> กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าคุณตูนน่ะใส่ใจกับ
ครับผม
กับทุกคน
อ๋อครับ
ใช่ครับ ที่ ที่อยู่ในเพจ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ววัน วันที่ วันนั้นน่ะที่ไปอะถ้าได้ทักทายอะ
ครับผม
พวกผมก็ เออ ได้ข่าวคุณพ่อของพี่ตูนเสียเนาะ
อืม
แล้วก็เห็นข่าว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แบบ เฮ้ย อยาก อยากจะเข้าไปหาพี่ตูนเพื่อที่จะแสดงความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
แต่วันนั้นน่ะเราก็คิดว่าอยากเข้าไปอยู่แล้วแหละแต่เขาปวดขาแล้ว
ครับผม
เขาเดินไม่ไหวครับ
อืมอืม
ใช่ครับ ก็คือเดินตามพี่ตูนไม่ไหว เห็นพี่ตูนกำลังกำลังลากรถอยู่น้องก็เลยบอกว่าเรา
อืม กำลังลากรถ
เราต้องกลับแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลยกลับก่อน
อืม ตัวผมเองผมมีทุกวันเนี้ยได้เพราะว่าผมมี idol มีแรงบันดาลใจเหมือนกันมาถึงทำให้เราแบบเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากคนที่แบบไม่มีอะไรจะกินอ่ะกลายเป็นคนที่แบบว่าทำให้ครอบครัวมีความสุขได้สะดวกสบายทุกวันนี้ได้ครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ผมถึงไม่อยากมองข้ามเลยถ้าเราได้มีโอกาสในการเป็นจิ๊กซอว์ไปต่อให้ใครบางคนเขามีความสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้นหรือมีแรงผลักดันชีวิตมากขึ้นอ่ะผมมองข้ามไม่ได้จริงๆครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมจะคุยกับทีมงานตลอดเวลาว่าพี่มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไร
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เรื่องเดียวเลยแล้วแล้วก็คอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์เนี้ยผมรีบเจอผมรีบแคปหน้าจอส่งให้ทีมงานเลยบอกว่าติดต่อ
เรื่องเลย ดีมากครับ ครับทุกคนเซอร์ไพรส์ทุกคนที่นี่เซอร์ไพรส์มากเราให้ดู
ครับผม
ทุกคนเซอร์ไพรส์ แล้วก็บอกว่า "เฮ้ย เขาจะมาจริง ๆ เหรอ?" น้องถามทุกวัน
ครับ
"พี่ตูนจะมาจริงเหรอ?" อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรา
อืมครับผม
เราก็เปิดให้เขาดูเวลาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนเขาก็ดูครับ
ครับผม
แต่ตอนช่วงนี้เขาเรียนหนังสือ
อืม
เราก็ เขาก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่เขาจะเดิน
อืม
จะใช้วิธีการเดินครับ เดินวันละ สอง กิโลหลังบ้าน จับ จับระยะทาง สอง กิโลครับ
อืม
ฝึก ฝึกให้เขาทรงตัวมากกว่าครับ
ครับผม
ครับ ถ้าเป็นวันหยุดจริง ๆ ก็อาจจะได้ออกกำลังกายบ้าง
อืม
สร้างแรงบันดาลใจให้เขา
ครับผมวันนี้ผมรบกวนเวลาแค่นี้แหละครับผมท้ายนี้ตูนก็อยากจะฝากเอ่อคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าหัวใจของแต่ละคนน่ะทุกคนน่ะมีคุณค่าความสุขของแต่ละท่านทุกคนมีคุณค่าในตัวอยู่แล้ววันนี้ตูนถือว่าตูนโชคดียังคงยังคงใช้แต้มบุญของเรานะครับในการที่เราได้มาดูครอบครัวที่น่ารักแบบนี้นะคุณรู้ไหมครับว่ามันไม่ได้มีทุกครอบครัวแบบนี้นะครับที่แบบว่าเขาจะคอย
<chuckles> ครับ ครับ
support กันอุ้มอุ้มชูกันแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าแคร์ความรู้สึกของคนในบ้านแล้วเนี่ยดูรู้เลยว่าลูกเนี่ยคือหัวใจของคุณพ่อเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยแหละที่คุณพ่อขาดไม่ได้แน่นอนเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คุณพ่อเคยพูดกับทุกคนว่า ถ้าเขาไม่กลับมา
ครับผม
อาจจะไม่มีพ่อยืนอยู่บนโลกใบนี้เหมือนกัน
อืมครับผม
ใช่ครับเขา เขาคือทุกอย่างของพ่อจริง ๆ
อืม
พอพ่อยอมทุ่มเท พ่อกับแม่ยอมทุ่มเทให้เขาทุกอย่างครับ
ครับผม
เขามาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพ่อแม่และครอบครัวเดินเคียงข้างเขา
อืม
สอนให้เขาอย่ายอมแพ้ สอนให้เขาอย่าด้อยค่าตัวเอง
ครับผม
คำว่าพิการสำหรับทุกคนนะครับ คำว่าพิการไม่ใช่คำว่าด้อยค่า
อืม
คำว่าพิการคือนักต่อสู้ คือผู้ต่อสู้ที่แท้จริงครับ
อืม ครับผม
ภูมิใจในตัวเขาจริง ๆ
ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะตูนก็ถ่ายให้ดูตามที่ทุกท่านขอให้ให้ให้บันทึกภาพให้ดูแล้วนะตูนมาแล้วนะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าทุกท่านต้องดูแลร่างกาย ต้องดูแลหัวใจตัวเองนะครับให้มีความสุขทางกาย มีความสุขทางใจให้สมบูรณ์ทำให้ได้เหมือนครอบครัวนี้คือผมบอกผมกลับไปผมต้องปรับปรุงอะไรอีกเยอะเลยครับงั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะหนูพี่ขอหน่อยอีกทีนึง
<laughs> ครับขอบพระคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณนะครับถ้าเจอคนท้อๆอยู่หนูจะมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
สู้ๆอ่ะ อ่า อยากจะให้กำลังใจเขาว่าอะไร
หนูอยากจะบอกว่าอะไร
สู้ ๆ นะคะ
ฮะ
อืมคำเดียวเป็นไง
สู้ๆนะคะ <chuckles>
อืม